สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับในช่วงแรกของมือวันที่สองเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางต่องวดนะคะ จากหลวงพี่ดีกว่าเดาค่ะ พี่น้องคะงวดที่ผ่านมาแนวทางของหลวงพี่นะคะอ่าเลขวิ่งกับเขานะคะ แล้วก็เขาจับคู่แปดเก้าตรงๆ พี่น้องคะมื้อนี้หลวงพี่เราก็เลยมาวางแนวทางต่องวดพร้อมกันกับตัววงกลมให้ต่องวดเลยค่ะ พี่น้องแนวทางของหลวงพี่ดีกว่าเดาในคลิปนี้สิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะสการค่ะหลวงพี่
เจริญพรแอดมิน
ค่ะ มานี่ละ
อ่ามื้อนี้
ต่องวดนะคะหลวงพี่มาถามต่องวดค่ะ
ต่องวด เอฟ ซี บ่ลืมเนาะ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็มีตัวเข้าอยู่เดะล่ะเว้าแล้วก็ได้
มีแล้วเนาะค่ะหลวงพี่
อ่าอือมีอยู่เดะเนาะหลักฐานเก่าเราก็มีอยู่
มีค่ะ มีค่ะ
บ่ได้เปลี่ยนตัวตัวเลขบ่ได้เปลี่ยนเด้
แปดเก้าตรงๆเลยล่ะค่ะหลวงพี่
อืม
คลิปใดคลิปใดก็ว่าแต่ตัวเก่านี่เนาะหลวงพี่
ก็มีแต่เพิ่ม แม่นก็มีตั้งแต่อั่นเว้าอั่นความฝันสู่ฟังนั่นบ่แม่นบ่ที่มันบ่เข้าก็ได้
ค่ะ จ้า
นั่นล่ะ มันเข้าอ้าวมันเข้าตรงตัวละแปดเก้าเนาะ
ตรงๆนั่นแหล้วค่ะหลวงพี่
อืม อ่าวิ่งเก้ากับสองสองบนอ่าสองฟันบนเก้าฟันล่างแม่นบ่
ว่าถูกเป๊ะเลยนะคะหลวงพี่
เออเก้ามาล่าง ปัดไปถูก ตัวบ่ได้เน้นจ้อยดอกหรอกว่ามันมันแต่ว่ามันก็มีตัวถูกในนี่เนาะมันก็หก
ค่ะ
หกคู่เนาะสองตัวหกหกหางแหม
ค่ะ
เต็มสุดเต็มเพดานเลยก็คือหกหางมีเท่านี้
ค่ะ
อืม บ่เคยปล่อยหลายเกินนี้จักเที่ยแต่ปานนั้นก็สิพยายามให้มันน้อยลงอยู่แต่ว่า
แม่นค่ะ
คิดไปคิดมา มันก็คันหามันบ่น้อยลงแล้วมันบ่มีตัวถูกมันก็บ่มีประโยชน์หยังเดะ
ค่ะ
แต่คันหลายโพดเกินหกไปมันก็เวอร์เกินไปเดะ
ค่ะ
มันมันสิกลายเป็นสิบ สิบสองอ่าสามสิบสองตัวไปกลับบนล่างแหม
ค่ะ
มันหลายหกตัวนี่ก็ถือว่าหลายแล้วล่ะสำหรับหลวงพี่ก็ได้ อ้าวงวดนี้ อ่าสิบหกกรกฎาคมงวดสุดท้ายเออบ่แม่นมันสิออกอีกงวดหนึ่งอยู่วันที่สามสิบ
ค่ะ
เดือนนี้มันสิออกสามเทื่อเด้อหาเงินทันบ่บุเฮา ทันอยู่ดอกว่าเนาะ
<laughs> ค่ะ
อ่าเด่นแปดกับเจ็ด
เด่นแปดกับเจ็ดค่ะ
อืมสามตัวก็มีสี่แปดเจ็ด
สี่แปดเจ็ดค่ะ
เก้าสี่เจ็ด
เก้าสี่เจ็ดค่ะ
เก้าแปดสี่
เก้าแปดสี่ค่ะ
บางทีนะมักมักมีตัวมักแห้งๆอยู่ในใจเนี่ย
ค่ะ
บัดนี้เลขสองตัวแปดสี่
แปดสี่ค่ะ
เจ็ดสาม
เจ็ดสามค่ะ
แปดเจ็ด
แปดเจ็ดค่ะ
แปดสาม
แปดสามค่ะ
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดค่ะ
สองเจ็ด
สองเจ็ดค่ะ
อืมพร้อมกับเลขไม่มาด้วยกันห้ามซื้อใส่คำว่าห้ามซื้อได้งวดเนี่ยมันมั่นใจแฮง
อืม ค่ะ
อย่าฝ่าซื้อเด้อกันหาแต่ว่ามันก็สิไปไปผิดอีกบ่เฮือมันมันสิไปคัดค้านความมักความชอบของแต่ละบุคคลบางทีอาจสิฝันได้คำนวณได้ที่ก็มีเนาะ
ค่ะ
เอาอาจารย์หลวงพี่ขอถอนคำบอกที่ว่าห้ามซื้อเด้อ
ค่ะ
เอามาเป็นแค่เลขไม่มาด้วยกันซื่อๆเด้อ
ค่ะ
หกศูนย์ศูนย์หก
หกศูนย์ศูนย์หกค่ะ
อืมย่างเข้าปีที่ห้าพอท่านเต็มขวบปีห้าปีเที่ย
ค่ะ
ปีสี่ปีเจ็ดเดือนนะเนาะเดือนนี้มันเดือนเจ็ดเนาะ
ค่ะ
นั่นละบ่ท่านหลุดจากกวดเลขสูตรเนี่ยสูตรไม่มาด้วยกันนี่นั่นไหมนะ
ค่ะ
อืมปล่อยก่อนก็ดีจังหนึ่งอยู่เด้ป้องกันกระแสว่าเดี๋ยวที่เป็นเดี๋ยวที่เข้าใจว่าหลวงพี่ดีกว่าเดานี่ไปซองของผู้นั้นซองของผู้นี้ที่ว่าเนาะ
แม่นอยู่ดอกค่ะหลวงพี่
หลวงพี่คิดแบบนี้บ่เศร้าตัวบ่แม่นคนคิดลบเด้เป็นคนคิดป้องกันเด้ล่ะทั้งหมดทั้งมวลตัวเลขฮู้ไว้ใช่ว่าคือว่านั่นน่ะมักกะจัดขัดกะผ่านไปมันเป็นแนวทางงวดเมื่อกี้ก็ได้พิสูจน์ให้เห็นอยู่มันก็มีตัวเขาแต่สิบ่มีบ่ทันได้มีสามตัวนำเขาในช่วงนี้ก็ตามเพราะว่าเป็นเอ่อทนายแก้ต่างได้อยู่ดอกหลักฐานมันก็มี
ค่ะ ค่ะ
อันบ่มักคัน เอฟ ซี หลวงพี่บ่มักเลขจับคู่ที่หลวงพี่จับให้บ่สิสามตัวสองตัวทุกครั้งก็ดีก็เอาเลขวิ่งสองตัวเลขเด่นสองตัวมาตัวของหลวงพี่นี่ไปผนวกกับสูตรที่ เอฟ ซี คำนวณได้แล้วสูตรที่มันเดินดีสองตัวมาตัวอีกสูตรหนึ่งของหมู่เจ้าลองเบิ่งแล้วก็กบคู่กันเอาแปดกับเจ็ดนี่ไปเด้อ
ค่ะ
คลิปนี้สิสิท่านได้ฟันเน้นบ่เหรอ <laughs> เน้นไว้เลยบ่หรือจังใดจังจะมีโค้งสุดท้ายบ่นี่
เอา
เสียนหลายเด้
เอาเน้นไว้ก้อนหมู่หรือเป็นหยังคะหลวงพี่
เอาแบบเอาแบบฟันธงไปโลดนี่ก็ตะกุกตะกักกึกกักบ่ดีเนาะแม่นบ่
แม่นค่ะ
สิว่าบ่มั่นใจนะเอาฟันแปดบน
ค่ะ
เจ็ดล่าง
ค่ะ
สามตัวสามตัวขอว่าไว้สองหางเด้อ
ค่ะ
สี่แปดเจ็ดกับเก้าสี่เจ็ดนี่ล่ะ
ค่ะ
เก้าสี่เจ็ดเป็นตัวเอกสี่แปดเจ็ดเป็นตัวรอง
ค่ะ
อืมแต่ว่าอย่าประมาทเลขนะครับประกาศผลก็มีมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดเบิดทุกผู้ทุกคนในโลกนี้ล่ะ
แม่นค่ะ
บางทีก็บ่ประมาทหรอกปานนี้เลขสองตัวเด้อ
ค่ะ
แปดเจ็ด
แปดเจ็ดค่ะ
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดค่ะ
อ้าวหลวงพี่ก็หวังว่าหลวงพี่มั่นใจถือคู่อ่าแต่ว่างวดบางหันก็บางครั้งบางที่เฮาฟันเน้นลงไปมันก็ผิดคู่แต่ว่าเอาเป็นว่ามันก็มีตัวถืออยู่ในนี่คือมันก็เป็นมันก็ไปเข้าแปดเก้า
ค่ะ
ไปเน้นเก้าสองเก้าสามเห็นบ่เก้าสองเก้าสามเจ้ามือยันจนว่าพอแห้ง
โอ้ ดังคักเนาะงวดว่างหนึ่งหันเนาะค่ะหลวงพี่
มันได้ชนกันหลายฝ่าหนาเสี้ยนเนี่ย
อืม ค่ะ
ได้ชนกัน
ค่ะ
นะอันนี้เอามาฝากมาตอนไว้สุดท้ายนี้ก็ท่านผู้ใดงงสงสัยอยากได้ความมั่นใจเพิ่มเติมก็โทรมาตามเบอร์นี้ล่ะแอดมินขึ้นเบอร์ให้หลวงพี่นำเด้อ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเบอร์ที่ไลน์พร้อมใครอยากเป็นเพื่อนไว้แต่ปรึกษาย่ำรอโค้งสุดท้ายอยากขอความมั่นใจเอาตัวใดเนี่ยเลขวิ่งบนตัวใดล่างตัวไหนก็โทรมารับทุกสายเสมอหากอยู่ในช่วงเวลาที่สามารถรับได้คันรับบ่ได้ก็สิโทรกลับในภายหลังนะ
ค่ะ
อ่าขอให้ทุกคนจงโชคดีเจริญพร
กราบนมัสการค่ะ ขอบคุณค่ะ สาธุค่ะ พี่น้องคะแคปหน้าจอ เอาไว้เด้อพี่น้องเด้อแนวทางมื้อนี้นะคะ ต่องวดจากหลวงพี่ดีกว่าเดานะคะมื้อนี้หลวงพี่เล่าให้วิ่งนะคะแปดกับเจ็ดนะคะ เด่นอยู่ที่แปดกับเจ็ดนะคะ โดยที่เน้นแปดบน เน้นเจ็ดล่างนะคะ พี่น้องคะบัดนี้ตัวเลขที่จับคู่มากค่ะ สี่ แปด เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด เก้า แปด สี่ แปด สี่ เจ็ด สาม แปด เจ็ด แปด สาม สี่ เจ็ด กับสอง เจ็ดนะคะ หลวงพี่เล่ากะวงกลมอยู่ที่เก้า สี่ เจ็ด แปด เจ็ด กับสอง เจ็ดนะคะ ส่วนตัวเลขว่าหนาลงทุนเนี่ยห้าปีแล้วนะคะห้าปีแล้วเด้อพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมานี่เลขบ่น่าลงทุนคือหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนี่กับบ่มางวดนี้บ่น่าลงทุนคือหกศูนย์ศูนย์หกอันนี้เป็นสูตรของหลวงพี่นะคะบ่ได้เกี่ยวกับอาจารย์ท่านอื่นเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะเอาจังไดก็อย่าลืมแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ ขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะจังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนโชคโชคหมันหมานลำลำรวยๆเฮงๆปังๆนะคะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุขคนนะคะตัวเลขทุกตัวนำมาเพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกๆตัวนะคะให้พิจารณาเบิ่งถ้ามักถ้าชอบแนวทางชุดนี้ของหลวงพี่ดีกว่าเดานะคะพี่น้องก็อย่าลืมนำไปหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้นะคะผู้ละใบสองใบนะคะเอาไว้ลุ้นโชคนะคะพี่น้องคะหาเทียบพ่อแม่พี่น้องได้เป็นเศรษฐีหน้าใหม่นะคะบ่แน่เด้อพี่น้องเด้ออันใดก็เกิดขึ้นได้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะค่ะเนาะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอนในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ